สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะตะลุยกินในลอนดอน เฟียสจะพาเพื่อนๆมาชิมอาหารไทยที่มีรสชาติจัดจ้านที่สุดในย่านกลางกรุงลอนดอนเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะเฟียสจะพาไปดูว่าอาหารไทยที่ว่าจัดจ้านนั้นเนี่ยหน้าตารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ต้องมาชิมกับเฟียสนะคะ การเดินทางก็สุดแสนสะดวกง่ายดายนะคะ เพียงเดิน สาม นาทีจากสถานี Piccadilly Circus นะคะ หรือประมาณ ห้า นาทีนะคะ จาก Leicester Square เดินตรงไปผ่านไชน่าทาวน์โซโหค่ะ ก็จะเห็นจุดหลักๆก็คือจะเป็นโซโหเธียเตอร์นะคะ และเพื่อนๆก็เดินตรงไปค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นร้านคาเฟ่อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอไทโถอยู่ตรงนี้เองค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเดี๋ยวเรารอเมนูอาหารนะคะ แล้วที่นี่ก็มีค็อกเทลด้วย มีเครื่องดื่มหลายอย่าง นี่เราดูค็อกเทลนะคะ แล้ววันนี้เราจะมีเราจะดื่มค็อกเทลกัน เฉลิมฉลองให้กับเจ้าฟ้าชายชาล
เดี๋ยวปุ้ยเอาเอาเอาอันนี้ก็ได้ไข่สับ
มีคาราโอเกะด้วย
เนี่ย จะ จะ
เราจะไป ก็อันนี้คือเมนูนะคะ เมนูของที่ร้าน อันนี้ก็จะเป็นมีทั้งแบบเป็นเมนูของคนไทยเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยนะคะ เมนูไทยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูวิธีการทำค็อกเทลที่ร้านว่าทำยังไง เดี๋ยวน้องจะทำค็อกเทลให้ทาน ตอนนี้เราก็รออาหารอยู่นะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศข้างนอกด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศข้างนอกก็คือ ค่ะ
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูนะครับ
เนาะ ใช่แล้วก็
อืม
อ่าน้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกหมูนะครับ
เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอไอ้น้ำเปล่าอ่ะแท็บแท็บด้วยได้
ได้ครับเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าให้สองแก้วครับ
ค่ะ ถ่ายถ่าย
แข็งไหมคะ
ที่สั่งไปนะคะก็มีน้ำตกหมูย่าง ส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ตอนนี้ก็นั่งดื่มค็อกเทลให้ชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ แล้วก็รออาหารมาเสิร์ฟค่ะ
อุ๊ยอันนี้น้ำตกหมูนะเพื่อนๆ น้ำตกหมู อันนี้ก็หมูปิ้งข้าวเหนียว หมูปิ้งนี่เป็นไม้เลย แล้วก็ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้า นัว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  โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิม เอาอัดไป อันนี้เรามาชิมน้ำตกก่อนนะเพื่อนๆ น้ำตกนะ อืม อืม อร่อย แน่นอนว่าเนื้อย่าง เนื้อ อันนี้หมูปิ้ง มีน้ำจิ้มให้ด้วย เดี๋ยวมาลองกินส้มตำ อืม แซ่บมาก เหมือนที่ไทยเลย
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แต่ในระหว่างนี้นะคะ จะขอแนะนำว่าร้านไทยโถเนี่ยเขามีอยู่สองสาขานะคะ สาขาที่เฟซไปเนี่ยเป็นสาขาของโซโหนะคะ ซึ่งในสาขาของโซโหนี้นะคะ ก็จะมีห้องคาราโอเกะแบบ private ให้ด้วยค่ะ มีให้เลือกกันถึงสามห้องนะคะ เพื่อนๆสามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้นะคะ ก็จะมีอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็เพลงไทยให้เพื่อนๆได้ร้องกันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารไทยนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพราะว่ารสชาติอาหารนี่แซ่บซ่านถึงใจ พร้อมกับคาราโอเกะที่มีเพลงไทยให้ร้องเป็นร้อยร้อยพันพันเพลงเลยล่ะค่ะ แล้วยังไงนะคะ มาติดตามชมว่ารอบหน้าเนี่ยเฟซจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ หรือพาไปทานอาหารอะไรอร่อยๆนะคะ อย่าลืมช่วยเฟซกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้าจริงเลยอะเหมือนเปี้ยนเปี้ยนคนอื่น